สำหรับผมเนี่ยผมถือว่ากฎหมายมีผลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการดำเนินการต่างๆเนี่ยการเตรียมการ ที่ทางสมาชิกบางท่านบอกว่ายังไม่มีโครงการเนี่ย ก็ไม่จริงนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ในแผนแม่บทแล้วว่าเรื่องการจะ สร้างระบบเก็บกักน้ำสร้างระบบระบายน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีกรอบอยู่ ดังนั้นเนี่ยฝ่ายที่เขาจะต้องทำงานโดยเขาก็จะต้องเกิดความมั่นใจด้วยนะครับว่า เราต้องการเห็นการลงทุนอย่างนั้นจริงๆความจริง ในความเห็นของผู้เชี่ยวชาญหลายประเทศก็บอกว่า ลงเท่านี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ เราเองก็บอกว่าเอาลงเท่าที่จำเป็น นะครับเพราะฉะนั้นในการที่ฝ่ายโครงการเขาจะนำโครงการมาประกบกันเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าในระดับนโยบายเนี่ยเราพร้อมที่จะลงทุนแค่ไหน